สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาหน้าที่พลเมือง สอนโดยคุณครูวัชรินภรณ์ หงษ์สิบแปด หรือครูเจี๊ยบไปเรียนกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ หน่วยที่ 5 เราเป็นคนดีมีวินัยในตนเอง เรื่องความขยันหมั่นเพียรนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ไปดูกันเลย ความขยันหมั่นเพียรนะคะ ความขยันหมั่นเพียรหมายถึงการตั้งใจทำงานอย่างแข็งขันและสม่ำเสมอ ด้วยความรับผิดชอบและอดทนนั่นเองนะคะ ต่อไปความขยันหมั่นเพียรเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คนที่มีความขยันหมั่นเพียรนั้น สามารถพึ่งตนเองได้นะคะ ต่อไป ลักษณะของผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ก็คือเป็นคนสู้งานไม่หนีงาน ไม่กลัวความลำบากใดๆ มีความยินดีพอใจในงานที่ทำรีบเร่งทำงานด้วยความรวดเร็วนะคะ ตรงต่อเวลาและเสร็จทันตามเวลานั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะของผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ต่อไป เราเป็นนักเรียนจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจแสวงหาความรู้นั่นเองนะคะ แม้บางครั้งเรื่องที่เราเรียนจะ ยากไป แต่ก็ต้อง มุ่งมั่นพยายามศึกษาและทำความเข้าใจนะคะ ที่ครูสอนนะคะก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ไม่หาวนอนไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะ เมื่อเลิกเรียนกลับไปแล้วนะคะ ก็ต้องหมั่นทบทวนเรื่องที่เราจะเรียนด้วยนะคะ ต่อไป หากครูสั่งให้ทำการบ้านก็ต้องทำให้สำเร็จและส่งครูตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ หากมีเวลาว่างก็ต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียนหรือเพิ่มเติม ความรู้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นจากการอ่านหนังสือ สอบถามจากผู้ปกครอง ครู พี่หรือเพื่อนก็ได้นะคะ หรืออาจจะค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ต่อไปผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ในการศึกษาเล่าเรียนนี้ก็จะ มีผลการเรียนที่ดีนะคะ เมื่อเติบโตไปก็จะสามารถเข้าเรียนต่อในสถานที่ที่ มีชื่อเสียงได้นะคะ เมื่อจบการศึกษาแล้วก็สามารถหางานที่ดีทำประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ คนที่มีความขยันหมั่นเพียรนนั้นนะคะ จะต้องเอาใจใส่ตั้งใจทำงาน มีความอดทนหนักแน่นนะคะ หนักเอาเบาสู้ไม่ท้อถอยนะคะ ไม่หนีงานนะคะ ต่อไป ความขยันหมั่นเพียรนนั้นจะช่วยกำจัดความเกลียดค้านด้วยนะคะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทำงานสำเร็จได้รับผลดีนะคะ เป็นที่รักของคนทั่วไปด้วยนะคะ เรามาสรุปความรู้ในเรื่องความขยันหมั่นเพียรกันเลย ความขยันหมั่นเพียรคือการตั้งใจทำงานนะคะ อย่างแข็งขันและสม่ำเสมอด้วยความรับผิดชอบและความอดทนของตนเองนะคะ ลักษณะของผู้ที่ ขยันหมั่นเพียรก็คือ สู้งานไม่หนีงาน ไม่กลัวความลำบาก พอใจในงานที่ทำนะคะทำด้วยความรวดเร็ว งานเสร็จทันตามเวลานั่นเองนะคะ การมอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน ตอบคำถามลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด2ข้อก็คือ ความขยันหมั่นเพียรหมายถึงอะไรนะคะ หาคำตอบมาเติมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่2คนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีลักษณะอย่างไรนะคะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ หาคำตอบมาเติมให้ถูกต้องนะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สะอาด และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ